อาจารย์หนึ่งภาณุวัฒน์นำทีมผู้กำกับและนักแสดงจากฮักเจ้าอีหลีเด้อร่วมงานเดินพรมแดง MAYAENTERTAINAWARDS2022 เพราะมีใจรักด้านวงการบันเทิงทำให้อาจารย์หนึ่งภาณุวัฒน์เชษฐรตานนท์หรือซินแสหนึ่งอาจารย์ชื่อดังในแวดวงโหราศาสตร์และพิธีกรรมด้านศาสนาพุทธและเทพเจ้าจีนสยายปีกขึ้นแท่นผู้จัดละครเรื่องแรกฮักเจ้าอีหลีเด้อเรื่องราวความรักความอิจฉาริษยาไสยศาสตร์และความเชื่อของชาวบ้านโดยมีครูมิ้งเพ็ญจันทร์วงศ์สมเพ็ชรรับหน้าที่บรรเลงเขียนบทและกำกับการแสดงด้วยตัวเองล่าสุดอาจารย์หนึ่งเพิ่มความปังให้กับละครเรื่องนี้โดยการนำทีมผู้กำกับและนักแสดงอาทิครูมิ้งเพ็ญจันทร์จารุพงษ์กล้วยไม้งามหรือแจ็คแบล็คแจ็คแอปเปิ้ลกิรษาหอมเสียงพีกฤตเมธอ้วนชุมและจังวัชพลกรการร่วมเดินพรมแดงในงาน MAYAENTERTAINAWARDS2022 ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทั้งอาจารย์หนึ่งและนักแสดงมาในชุดสุดหรูสมเกียรติ โดยอาจารย์หนึ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในงานนี้ว่า
คะเห็นว่าคุณหนึ่งจะมีละคร on air เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเร็วๆนี้นะฮะเราก็จะ on air เรื่องฮักเจ้าอีหลีเด้อนะฮะต้องบอกเลยว่าครบรสมากๆสำหรับเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่านำความฮามาให้กับทุกท่านท่านผู้ชมต้องดูแล้วแบบว่ารักในเรื่องนี้โดยเฉพาะคู่พระคู่นางนะฮะต้องบอกว่าแซ่บขนาดไหนนะฮะ
<laughs>
อันนี้
อาครูมิ้งครับสำหรับคอนเซ็ปต์ละครเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างครับอยากได้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะก็คอนเซปต์ละครเรื่องนี้นะคะก็จริงๆแล้วเราอยากได้ละครที่เป็นแบบว่าออกแนวตลาดหน่อยแล้วก็จะมีแบบว่า ความ comedy ความสนุก action แต่เราก็จะไม่ทิ้งที่เขากำลังนิยมกันก็คือความแซ่บผัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องราวมันจะเป็นคร่าวๆประมาณไหนครับ
ค่ะเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของเราจะมีอีกคู่หนึ่งเนาะมีอาร์ตี้ธนชาติกับน้องหนูเล็กอรดีก็คือคู่เนี้ยเขาจะเป็นแบบว่าชอบใช้ชีวิตแบบบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยมีแฟนเป็นน้องแอปเปิลก็คือปลายฟ้าแต่ปลายฟ้าเนี่ยเขาไปแต่งงานกับไฮโซ ก็คือน้องแจ็คแบ็คแจ็คของเรานี่เองนะคะเขาก็จะมีความหึงหวงกันก็จะมีความแซ่บมีผัวเมียตบตีกันบ้างแต่ว่าก็จะมีความเป็นธรรมชาติของ ลูกทุ่งชาวบ้านอะไรแนวที่กำลังนิยมอยู่ในขณะนี้ค่ะ
เอออ่ะถามถึงนักแสดงหน่อยครับก็คือ แจ็คกับน้องครับ
พี่แจ๊ครับบทเป็นใครยัง
ครับ
รับบท character เราเป็นอะไรประมาณไหนครับ
ไง
ฮักเจ้าอีหลีเด้อแจ็ครับบทเป็นไทป์ครับก็อย่างที่คุณมินแนะนำไปเราจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นสายที่ค่อนข้างแบบว่าเป็นสายในเมืองหน่อยแต่ในเมืองก็จะมีความแบบว่าเกรี้ยวกราดมากกว่าความสนุกสนานแล้วก็จะมีความดราม่ามากกว่าเพราะว่าเราก็จะหึงหวงคนของเราเนาะใช่
ค่ะ
ก็
เหมือนกันค่ะรับบทเป็นปลายฟ้าค่ะ เป็นไฮโซ เป็นนักแสดงชื่อดังค่ะ ก็จะมีความแซ่บในตัวเองค่ะ แล้วก็จะมีแบบในเรื่องของดราม่ากับตัวพระเอกจะเยอะค่ะ
แล้วตัวนี้เขาเล่นร้ายเรื่องนี้มาเป็นร้าย
เล่นร้ายค่ะ แต่จะร้ายแค่ไหนต้องไปติดตามนะ
จากสามาวดี จากสามาวดีที่เป็นธรรมะแล้วมาร้ายทำไมถึงรับบทร้ายคะ
ใช่ ก็อยากจะลองพลิก character ดูบ้างค่ะ เพราะว่าเราอยากได้แบบอะไรที่เราไม่เคยลองแล้วเราได้ลองค่ะ เป็นอะไรใหม่ๆ
ยากไหมคะยากไหมคะ
เรื่องนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าชอบ เออ
เราถามพี่หนึ่งนิดนึงเดี๋ยวได้จากสินแสสินจับมาเป็นสินแสแล้วทำไมถึงมาเป็นผู้จัดละครล่ะคะ
ครับผม อย่างแรกเลยประการแรกก็คือความชอบ เราชอบอย่างนี้ ชอบสร้างชอบทำอยู่ในวงการเนี่ยมาตั้งแต่เด็กรู้สึกชอบนะเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยบอกว่าขอเล่นเป็นตัวเอง จะเป็นตัวเองในบทบาทแบบไหน ไม่ได้แซบนะ แต่ทะลวงถึงหัวใจค่ะที่ต้องไปติดตามกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งอาจารย์เนี่ยได้เล่นกับสุภาพบุรุษท่านหนึ่งเดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าเป็นใครไม่บอก แต่รู้ว่าเป็นคุณหมอนั่นแหละ แต่คุณหมอมาทำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้มันแบบว่าย้อนไปย้อนมายังไง เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
ถามน้องสองคนรับบทเป็นใครบ้างลูก
นะน้องสองคนครับของเราเป็นอะไรยังไงครับ
อ่ะจ้างก่อนเลยครับ
ครับผม ก็ในเรื่องก็แสดงเป็นคุณหมอนะครับผมนี่กับอาจารย์นี่แหละ
บอกความลับเฉลยออกมาแล้วเฉลยออกมาแล้ว
ก็ปิดไม่ได้ละ ก็ถามแบบนี้ก็คงปิดไม่ไหวละก็เลย
บอกว่าเป็นคุณหมอครับผม ก็เป็นบทที่ท้าทายดีครับผม เพราะว่าด้วยบุคลิกที่แบบ ปกติแล้วไม่ได้แบบนิ่งเหมือนคุณหมอขนาดนั้นครับผม
แนะนำตัวก่อน
อ๋อของผมนะครับ
นักข่าว
นักข่าวนะครับในเรื่องยังเป็นนักข่าวอยู่เป็น
นักข่าว
คอยสืบคอยแซบ
คอยสืบ ใช่ครับ
เดี๋ยวเขามีฉายาด้วยนะเขาชื่อฉายาว่าพีหวานเจี๊ยบ <laughs> จะหวานเจี๊ยบยังไงนักข่าวจะขนาดไหนเอาไปติดตามกันนะในฮักเจ้าอีหลีเด้อนะครับ
อาจารย์จะฉายเมื่อไหร่ยังไงใดๆ
เร็วๆนี้แน่นอนครับผมรอติดตามได้เลย
ช่องไหนคะทางช่องไหนคะ
ทางช่องทาง
ก็จะมีหลายช่องทางนะคะตอนนี้ก็กำลังดีลกันไว้อยู่อ่ะน่าจะเป็นทางช่อง
ครับ
9 ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาอุบอีกนิดนึง ขอพี่ตัด teaser เสร็จก่อนอีกนิดนึงค่ะ